ดีครับพบกับผมเอาหัว วันนี้มารีวิวแผ่นรองเมาส์อีกแล้วครับ นี่ Pulsar paracontrol สีแดงครับ เสื้อก็แดง แผ่นรองเมาส์ก็แดง แจ่มจริงๆนะฮะ ก็ หลังจากที่รีวิวแผ่นรองเมาส์Vancer ป่ะ Vancer 8ลายโจ๊กเกอร์ไปนะครับ ก็ มีผลตอบรับสำหรับผมนะมีผลตอบรับค่อนข้างดีก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามไว้ ขอบคุณครับผม ยังไงก็ฝากกด Like กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้า มีประโยชน์ถ้าถูกใจถ้าชอบกันนะครับผม ก็เท้าความก่อนนะ ผมใช้โซวี่ตัวแผ่น control ของเขามาตลอดนะครับ และทีนี้ ก็เปลี่ยนมาเป็นVancer ตัว Edge มันก็ยังเป็นแผ่นไฮบริดอยู่เนาะยังไม่ใช่ control เพราะฉะนั้นสำหรับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะลื่นไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการความเร็วมากกว่า control ผมก็แนะนำนะ เพราะว่าสวยด้วย นะครับ แล้วก็ งานเขาดีอะงานเขาเนี้ยบครับ เย็บขอบมาดีมากเลยนะครับ แต่ผมขอตินิดนึงตรงที่ สารเขาเคลือบมาให้มันเงาอ่ะอาจจะ ดูเหมือนเลอะง่ายเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมคิดมานะ และอาจจะมีสารบางจุดที่มัน ถลอกหรือไงไม่รู้นะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะทำให้เราแบบ แค่เราเอามือลูบไปเราก็รู้สึกนะครับ ว่ามันจะ กึกกึกหน่อยอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยทั้งความเร็วทั้งอะไรเป็นปัจจัยด้วยนะครับ ผมก็เลย หาแผ่นรองเมาส์ control ตัวใหม่สักตัวหนึ่งในราคาย่อมเยาสักตัวหนึ่งนะครับ สุดท้ายผมก็ไปเจอเจ้า Pulsar paracontrol นะครับนี่ เขาจะมี2ไซส์นะ เขาจะมีไซส์ XXL กับ เอ้ย XXL มั้ง แล้วก็ไซส์เนี้ย แล้วก็ไซส์ XL นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ XL เนาะ ขนาดก็จะเป็น 460 คูณ 410 นะครับ หนาอยู่ประมาณ 4 มิลนะฮะ แกะแป๊บ อ่ะ กรีดเสร็จแล้วแกะปุ๊บ ก็ค่อนข้างแน่นนะครับ โอ้ แดงเลยว่ะ สีแดงดีอ่ะ ชอบ ข้างในก็จะห่อพลาสติกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมเอ่ย กลิ่นยางเนี่ย ใช้ได้เลย อาหลามห้องแน่ นี่ครับที่ขอบ โอ้ โหนี่คือเนื้อผ้าก่อนนะ ผมขอรูปคู่กับ โซวี่ตัวผมใช้อยู่ โซวี่ตัวนี้อายุการใช้ปีกว่านะครับปีกว่าจน สารที่เขาเคลือบไว้มันเริ่มจะไม่ smooth เอ้ยไม่เสมอกันแล้วนะครับ โซวี่นุ่มกว่า โซวี่มีความนุ่มกว่านะครับ เนื้อผ้าโซวี่ก็ละเอียดกว่านะครับ ก็ตามราคาเนาะไอ้เจ้านี่มันแค่ 950 นะครับ 950 ส่วนโซวี่มัน 1,390 แล้วก็ยังมี ค่ายอื่นอีกมากมายนะครับที่น่าสนใจก็ที่เป็น control นะ ผมก็ว่าจะซื้อมาลองอยู่เหมือนกันแหละแต่รอตังก่อนตอนนี้งบมีแค่นี้นะครับไม่มีผู้สนับสนุนไม่มีอะไรเลยนะเก็บตังค์ซื้ออย่างเดียวนะครับ นี่เย็บขอบ เฮ้ยงานเย็บขอบดีนะ งานเย็บขอบดีกว่าโซวี่อีกนะครับจริง งานเย็บขอบดีกว่าโซวี่เย็บขอบบาง ยางข้างหลังรู้สึกเหมือนหนึบนะ หนึบจริงๆอ่ะใช่ ยางข้างหลังผมรู้สึกว่าหนึบน่าจะดี แปะกับโต๊ะน่าจะตึ๊บเลยนะครับ บางทีเป็นไหมเล่นเมาส์ช้าผมคนเล่นเมาส์ช้าอยู่แล้วใช่ไหมเวลาลากเมาส์อ่ะ ไอ้เหี้ยแผ่นรองเมาส์แม่งเกือบจะหล่นเกือบจะหล่นโต๊ะเลยนะจริงๆนะ ถ้ายางดีมันก็จะไม่เคลื่อนอ่ะต้องลองมันก็มีผลสำคัญกับเราเหมือนกันนะครับเจ้ายางข้างหลังเนี่ย ผมอาจจะรีวิวไม่ละเอียดเหมือนคนอื่นนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกของผมนะ เป็นความรู้สึกของผมจริงๆนะครับก็เดี๋ยว จะลองเอา แผ่นรองเมาส์ตัวเนี้ย Pulsar paracontrol เนี่ยใช้คู่กับRazer Viper V2 Pro นะครับ แล้วก็เล่นทั้ง PUBG ทั้ง เพิ่งเปิดใหม่ Overwatch 2 นะครับเดี๋ยวจะ Overwatch 2 ผมก็จะเพิ่งเล่นมาตาแรกกันนะเดี๋ยวจะอัดตาแรกมาลงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ระหว่างแผ่นรองเมาส์ตัวนี้กับเมาส์ตัวนี้คู่กันจะเป็นยังไง ฝากกดติดตามฝากกด ไลค์ให้ผมด้วย ไว้พบกันใหม่ว่า ครั้งหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวหรือ จะมีทำคลิปอะไรลงช่องฝากด้วยนะครับเรื่องราวโดยประมาณในวันนี้ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
ตั้ง
ขวาพี่อ่ะขวาพี่อ่ะ
โอเค
เสียงหลุดมา
เจ็บมากโอ้ หลังมากู
ได้พี่บ้าง
ขวาขวานะมุมเนี้ย
เข้าไปทางนี้เข้าไปมากูแล้ว
ขวานะ
ซ้ายก็มีพี่เล่นขวาบน
โอเค พี่เล่นขวา
ท้ายสองตัวพี่วะสองตัวสองตัว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
หลบไปหลบ
หลังโอ
เฮ้ย
หลังโอ ไอ้เหี้ยมองคนละทางกับ ไม่
เออดิมันครบแล้วอะ
อืม
ทำให้หมด
เฮ้ยมันกัดขากู